สุขสบายดีท่านผู้ชมบ่ว่า FC ฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศเด้อสุขสบายดีสุหม่องสุบ่อนสู่คู่สู่คน ภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับซ่องชะนีป่า บรรยากาศยังสวยๆจักหน่อยท่านผู้ชมเมื่อนี้ก็ยังบ่ได้ไปไสเนาะว่าสิออกเมื่อหน้าพุ่นแหละท่านผู้ชมกำลัง ว่าสิออกไปเสียหญ้ามันเนาะยังบ่ทันได้ไปท่านผู้ชมเอ้ยแดดแดดเมื่อนี้ คือแดดแท้สนี่สิไปบุกเสียหญ้ามันท่านผู้ชมเอ้ยเพราะว่า เฮาก็บ่ได้ไปเบิ่งหญ้ามันแต่งเฮิงเลย มาแต่แล่นไปหาเฮ็ดแต่ละมื้อต้องเข้าป่าหาเฮ็ดหาเฮ็ดท่านผู้ชมบัดพอไปเบิ่งแล้วเพราะว่ามันตัวเองมีแต่หญ้าหญ้าที่เต็มเลย แม่น้องอเนยเพิ่นก็ซื้อปลาท่านผู้ชมซื้อปลาไปปล่อย ปลายังอันน่ะลอย
ปลา ปลานิ่นนั่น ปลานิ่นออกลูกค่ะนี่
เออ
ยังว่าปล่อยไว้ละลายในพายครับพอได้กินยำแหลงปิ้งนะ ปลานิ่นออกลูกออกแพลูกแพ
ปล่อยได้จักทงละปีนี้
ถ้าก็ปล่อย11 13ทงนี่นั่น
ปลาคือปล่อยหลายแท้
ปล่อยพอได้กิน
ทงหนึ่งมันมีจักโตน่ะ
ก็ประมาณอัน
ได้บ่10 20โต
20ปลายได้อยู่
อุ้ยทงหนึ่งเท่าไดน่ะ
30พอได้ปลานิ่นนี่
เออ
10,000กีบ ยังเส้นละไหวแล้วบอกว่าเส้นก็ได้แล้วว่ะ
คือ เส้นก็ได้ ท่านผู้ชมมาหอดหน้าเป็นที่เรียบร้อยเนาะอันนี้เป็นอันตากร้าพ่อน้องอเนยท่านผู้ชมฮักกะขึ้นได้ประมาณ นิ้วละประจักเนาะ โอ้อีกจังหน่อยเนี่ยพอน้องอเนยก็สิดำหน้าแต่หัวปีเลยนี่ท่านผู้ชม เพิ่นตกสี่ตาป้าดตกให้พ่อเลยพ่อน้องอเนยเฮา เมื่อนี้เฮาก็สิเอาปลามาปล่อยท่านผู้ชม นี่เฮาสิเอาปลามาปล่อยเนาะซื้อปลามาปล่อยท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็ได้ประมาณ7ถุงแล้วที่เอามาปล่อยเนาะ ปลา ถุงหนึ่ง50 บาทท่านผู้ชม มาปล่อยทั้งเพลทั้งส่วนมันชะนีป่าไปท่านผู้ชม ป้าเมื่อน่ะมาเสียหญ้า เสียหญ้าก็ยังขึ้นอีกคือเก่าท่านผู้ชมตัวขึ้นก็ขึ้นเนาะ ตัวเฮาเสียก็ยังเสียบ่เบิดเพราะว่า มันนั่น เสียตัวนั้นก็ยังตัวนี้ น้ำสอจนเนึ่งเบิดลำมันกะ ตัวนี้กำลังงามท่านผู้ชม เฮาสิเอาปลาไปปล่อยในหนองตัวนี้แหละ นี่ เอาไปปล่อยไว้กินยามดำไห่ดำนากับยามแล้งท่านผู้ชม พอได้มาตื้อกินเนาะ เลี้ยงไว้ ท่านผู้ชมมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเฮาก็จะเอาไปปลูกเลย เสี่ยว <laughs> ว่าแต่เพื่อนว่าแต่ลำมันท่านผู้ชมก็เลยเว้าผิดเว้าถูกเนาะเฮาสิเอาปลาลงไปปล่อยเลยจ้า ปล่อยปลา ก็จะเอาแส่น้ำไว้ก่อนท่านผู้ชม กำลังแกะ เฮาก็จะเอาแส่น้ำไว้ก่อนเฮาจะสิปล่อยลงหนองเนาะ ไปเพื่ออะไรท่านผู้ชม รีบรับรีบรับใหญ่ไวๆได้พายสนี่นะ เพราะว่ามันเป็นหินแห่เนี่ยกับปานนั่นแล้วก็มันเป็น ปลามันสิใหญ่ไวท่านผู้ชมแป๊บเดียว คือฮอดยามดำนานี่พอปิ้งเลยนี่ นี่ท่านผู้ชม ปล่อยแล้วเป็นที่เรียบร้อย ถ้าก็ปล่อยได้ 7-8 ทงท่านผู้ชม เฮาก็บ่ได้นิบไว้เนาะย่านเข้ามาสอน บ่เฮาสินิบไว้ก่อน มาปล่อยปลาเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชม ปล่อยแล้วเฮาก็สิเมื่อบาดนี้ ลำมันกำลังงามงามต้นมันท่านผู้ชม เพราะว่า อันนี้เขาปลูกได้ประมาณเดือนหนึ่งท่านผู้ชม แต่เพิ่นหักงาม ออกมาปล่อยปลาเขาก็เลยสิมาถอนหญ้านั่นนี่เลยท่านผู้ชม ปล่อยปลาแล้วก็สีพอแหละ บรรยากาศยามเช้าๆท่านผู้ชมเอ้ย หญ้ากำลังขึ้นท่านผู้ชมเบิ่งนั่น เอามือดึงเอาท่านผู้ชมเอ้ย เอามือโลกา เพราะว่ามันหากำลังขึ้นน้อยๆน้อยๆน้อยๆ มันเป็นต้นแบบนี้ท่านผู้ชม ลกกะจนสิบ่ไหวเลยท่านผู้ชมเอ้ย อย่าเพิ่มเบื่อเพิ่มหน่ายเด้อท่านผู้ชมเอ้ย ตื่นเช้ามาสนี่ก็จักเฮ็ดหยังว่าซั่น สนี่ก็โอ้ย เฮ็ดวิถีชีวิตประจำวันนี่แล้วท่านผู้ชมเอ้ย ตื่นเช้ามาแต่ละมื้อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เฮ็ดกับมัน จากนั้นก็เข้าป่าหาเห็ดว่าซั่น ที่ชีวิตสนี่เป็นแบบนี้แหละท่านผู้ชม ป้าเตาพ่อน้องอเนยท่านผู้ชม ถ่านพ่อน้องอเนยป้าเต็มที่อยู่ท่านผู้ชม แต่กี้กองไม้บักใหญ่ๆนะเพิ่นมาลงสองเถื่อสามเถื่ออยากเบิดเลยกองไม้เพิ่น โอ้ ตะกร้าเขาเป็นอะไรเนาะ ตะกร้าออกแล้วบ่ต้าน ตะกร้าออกแล้วบ่ เออ ไผเอ้ย คือได้ยินเสียงหึ เสียง โอ้ พ่อใหญ่จ้อยเพิ่นขังไก่ไว้ เพราะว่าหว่านข้าวปลูกอยู่เทิงแล เพิ่นไปให้น้องต้านเทียบแต่ไปไหลเนาะ เพิ่นขังไว้เลยท่านผู้ชม เอาไข่ไก่ก็มีน้อง ฮะ ไข่ไก่ก็มีนะท่านผู้ชม เฮาสิขึ้นไปจอบเบิ่งว่าสองคนเขาเฮ็ดหยังกันอยู่เทิง น้องดำมาหลิ้นนำน้องต้าน ท่านผู้ชมมาเบิ่งมาชมนำกันเด้อ ฮะ เฮ็ดหยังอยู่ซัว
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
ป้า น้องดำมาหลิ้น
เฮาก็มา
มื้อน่ะชวนไปเยี่ยงอัน อันนั้นคือบ่ไปซะ
บ่ไป น้องขอยบ่มาไป
อู้ย เจ้าละถ่าอยู่ กินข้าวกินน้ำแล้ว
เอากินแล้วเฮาจังมา
เออ กินแล้วจังมาว่าซั่นท่านผู้ชม เถียงนาน้อย คอยแฟนของบ่าวต้าน นึกว่าน้องขอดมาซะดอก
น้องขอดบ่มาดอก
เอาน้องต้านไปไสนี่ ป้า ยังนอนบ่ตื่นอยู่ ฮะ อย่าเฮ็ด เฮ็ดหยังซั่นน่ะ
บอกแล้วบอกให้มาเล่นนำน้องตา
ไผบอก
พ่อ
พ่อ
มาเล่น มาเล่น เฮาว่าสิขึ้นไปเทิงนี่ล่ะ
สิเมือเฮือนนะ เออ คือบ่เมือซะ
นี่ก็เราสิเมือ
เออ สิมาหลิ้นอยู่เฮือน คือว่าน้องนัดก็ไปเฮือนโตพุ่นใดเดี๋ยวนี้
ไป อันนั้นก็ไป
คือว่าเอาหมากม่วงไปให้ ม่วงสุก
ม่วงกันน่ะบ่ค่อยมี
เออ บ่ค่อยมี บ่มาต่อยเอา ม่วงสุกมันหล่นเบิด หล่นให้ไก่เนี่ยก็มี
แต่ไก่
พอมันล้มแล้วมันก็หล่น
ตกหมด
เออ ไข่ไก่ก็มีอยู่เทิงเถียงเนาะ นะต่ออันนั้นนั้น พอน้องอันเนยเพิ่นไทยไว้ปลูกมันให้อันไว้ปลูกมันท่านผู้ชมเพิ่นไทยเป็นคู่เป็นคู่ไว้พ่อใหญ่จ้อยก็เอาหน่อไม้ไหลมาปลูกค่ะเต็มสวนเลย ซ้ำสิบ่ได้ไปหาอยู่ไส หาอยู่กอตัวเอง หน่อไม้ไหลพ่อใหญ่จ้อยหามาปลูกไว้
หามากิน
เมื่อน่ะเอื้อยไปเยื่องได้เมื่อน่ะนะ
ฮะ บ่ได้ไปจ้ะ
เอื้อยไปเยื่องแลน้องดำไปไสวะน้องดำขี่ตัวบ่มาอีกเถื่อ
มาโกดบ่
ไปเยื่องกับอันแม่น้องแก้มบุ๋มสองคนได้เมื่อน่ะน้องดำ ฮ้อนท่านผู้ชมเอ้ย มาแต่ปล่อยปลาอยู่พายก็เลยแหวกขึ้นมาเถียง ปล่อยปลาอยู่พายท่านผู้ชมเขาก็เลยแหวกขึ้นมาเถียงนา
บ่ได้ตัดหัวเขาวัดแต่ว่า
หึ
บ่ได้ตัดหัวเขาวัดแต่ว่า
บ่ตัดหัวตัดหัวอีหยังคะวัด หึ อิหยังก็
เกาหลี
บ่ลิ้น
เป็นยังต้องเว้าลิ้น หึ ยังต้องเว้าลิ้นจ้า เมื่อน่ะไปเยี่ยงตอนตี 3กับแม่น้องแก้มบุ๋มสองคน
เยี่ยงอยู่
ถาน้องดำถาน้องต้าน
เยี่ยงอยู่ไส
เยี่ยงอยู่บ้านดงควงพุ่นแล้ว
โอ้ยน้องคอยบ่พาไปบ่มีเฮาบ่กล้าไปคนเดียวรถก็
ได้เงินปันกันผู้ละ80,000ผู้เมื่อน่ะ ไปเยี่ยงนะเมื่อไปเยี่ยงกลางคืนน่ะท่านผู้ชม ได้เงินแสนปลาย160,000ปันกันผู้80กับน้องอันแก้มบุ๋มเพราะว่าแม่น้องแก้มบุ๋มเอาออกไปขายท่านผู้ชมการเฮาไปหากับพอได้ขายอยู่ท่านผู้ชมเอ้ย เพราะว่าอันนี้เฮาสิไปสวนมัน ก็เลยปลาสงสัยออกงอกเลยเนาะเฮ้ยเลียไปสีมัวๆเนาะ
อืม
ตะกะน่ะเนาะ
อันนั้นนะ
ตกกะแล้วน้องดำตกกะแล้ว
ยังเด้อตอนค่ำพุ่นแหละ
ตอนขับสิตก จูบดำจูบตกบ่
บ่ บ่ได้จุ
เห็นได้สมินาเอง
มันมีน้ำก็มีน้ำบ่ได้จุนะ
มันแม่นบ่ เฮ้ยคือในบกบ่เลยน่ะ
บ่ได้โบ
คือหน้าเฮาน่ะบกบ่เลยหน้าน้องดำพันยังบ่บกท่านผู้ชมเพราะมีน้ำสนี่ล่ะว่ามันแม่นบ่
ว่านี่ก็เพิ่นตก
ฮะหมู่บ้านฝนตก เอาบ้านเอื้อคือฝนบ่ตกบ้านเจ้าคือฝนตกซะ
ตกอันน้ำของไทยบ้านมื้อเช้า
โอ้ต่างซ่านบ่ซะนะ ว่าเมื่อวานในบ้านเฮาน่ะตกเงียบๆหน่อยเดียว มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายท่านผู้ชมเอ้ยออกมาปล่อยปลาแล้วก็เลยมาแวะน้องต้านน้องต้านยังบ่เมื่อกินข้าวเลยมานำท่านผู้ชมมานำน้องต้านเมื่อกินข้าวสงสัยเงาะยังแลนี่
ไปไปเมื่อที่เขาไป
ตามสไตล์เป็นผู้แบบว่าเป็นผู้บ่าวสายโสดนอนเถียงนาท่านผู้ชม
ไก่ๆที่มันนอนอยู่นี่
ไก่ๆก็เต็มที่จ้ะ สำน้องต้านสิต้มเลย ไปเอาไปหลักไก่ตีพญาจอยมาต้มกับบ่ไหว้ได้อพญาจอยสิได้หายหัวเพิ่น ป้า เสียงเกมหรือเสียงหยังท่านผู้ชม หลิ้นแต่เกมตายคักๆ บัดนี้ คลิปนี้เฮาก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องชะนีป่าแหน่เด้อท่านผู้ชม พบพ้อกันคลิปต่อไป
ป้าลุง ช่องน้องดำตอนนี้เจ๊งแล้ว
ฮะ อิหยังคือว่าเจ๊ง
คนดู
เป็นหยังคือบ่มีคนเบิ่ง
คนบ่ค่อยเข้ามานะตอนนี้
คนบ่ค่อยเข้ามาเบิ่ง เขาเจ้ายังบ่มีเวลาเบิ่งมั้ง เขาเจ้ายังไปเฮ็ดงานอยู่
ช่วงนี้ก็ช่วงโควิด
แม่น
โควิดก็เซาแล้วแต่ทางเมืองนอก
แม่น สบายดี